เขาเอิ้นว่าเฮยเนาะ
เอาปลาแล้วลูกพี่
ยกเฮอดิ
เอาปลาแล้ว
เอาเหือบ่
ปลาไหลไปต้ม ฮะ เอาปลาไหล
มันมีอยู่แม่นบ่
มีอยู่
ปลาไหลกับเขากัน ปลาไหลคือเขาวะ
งัวบ่กินที่หน้าฝายนั่นน่ะ เนื้อแนวมันกินเนาะ
อันอยู่ใต้ฝายมีคนนั่นสาโบกไว้ที่ว่าอยู่ในหลบเหลือปูน
ให้เพิ่นเอาอยู่
เอาเบิดว่าจะวะ
ยังอยู่ ในเสียบ
ข้อยเดี๋ยวเสียมไปก้นๆ ให้มันไหลลงอยู่นี่
เอาเหอะ ได้ตัวไป
ท่านได้ครับ ท่านได้
ได้ปลาไหลไป
เดี๋ยว
บ่เอาบ่ปลาไหล
บ่นั่นเห็นดอก
ข่อยเด้อ บ่เอา
โอ้ แต่ว่าเราบ่ทันเห็น เราหัวแต่เฮ็ด แต่มีผู้ใดไปแทงหมู่อยู่สร้างไว้ น่าจะบ่มีดอก มีแต่ฮอยแทงซื่อๆ บ่มีฮอยกลฮอยหยัง
คนหาแทงเลย
แม่นบ่
คนเหรอ
เออ ไปลืมอันนั้นไว้แหม ไปลืมแนวอันอิหยังก่อ
เอาเดี๋ยวก่อน
เออ เหล็กสั้นๆ แหม
ดำด้วยเดี๋ยว
บ่
ดำด้วยเนอะ
ก็บ่ได้แพงดอก ก็เดี๋ยวว่า
ดำมากลางเบิดแล้วไปกิน
ถามมึงซื่อ
แพงอยู่ดิ
โอ้
แพงก็หางข้าน หางข้านเราบ่แพงนี่
แพงได้ เขามาบอกบ่เห็นเฮาจักเทื่อ เขามาลวงเลยไปเบิด
ขาด ขาด
ตื่น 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 ตื่นหลายเถอะ
พุ้นแหล้ว หม่องเก่าแล้วพอดีว่ะ หม่องพุ้นแล้ว
เอาย้ายจากพุ้นมาที่ซะบ่
ปลาขึ้นด้วยนี่
หลีกทาง หลีกทาง
งัวน้ำ งัวบ้านทง มันบ่ย่านน้ำ
แม่นบ่ เออ แต่ว่าอีอันนั้นมาแต่บ้านทงอีหลีแหละว่า อีอันงัวหลวง
ก่อนสิได้กันเมียบ้านนี่ก็ข้ามน้ำดิ จังซั่นบ่ได้เมีย
เออ
อันออกจากคอกมาก็อาบน้ำขึ้นไปหากินหญ้า เห็นอยู่บ้านอันนี้หรอกว่าก่อนที่วางหั่น เห็นนั่นอยู่บ้านโพนสัง เอ้า เจ้าสิไล่ไปไสนี่ ไล่ไปนี่แล้ว ขนาดว่าเจ้าของมันว่า เอ้า มันคือสิข้ามน้ำไปได้ ถ้าเบิ่งขนาด
เขาบ่ได้ฟ้าเอางัวแทนกันมาตัวใหญ่ๆ มันจะมีลูกเลย
งัวหลวงอะ
งัวหลวง เขาบ่เอาลูกมันแทน มันเป็นแนว
อ้าว
เขาได้ตัวงามมาตลอดมั้ง
ตัวงามมาตลอด
เออ บ้านเฮามันบ่ได้ บ่มีผู้ใดได้ตัวงามมาตลอดเด้บัดนี้
เขาลงมติกันเด้ล่ะ
บ่
หมวดเจ้าไปเซ็นสัญญา หมวดเจ้าลงมติกันวางได้บัด
โอ้ มันบ่ได้ดอกครับ เพราะว่าเอามาเลี้ยงนี่ ทีแรก งัวเอามาเลี้ยงทีแรกมันก็บ่ได้ตัวงามแหม
จ้า บ่ หมวด
บัดนี้ซื้อคืนเขาตัวงามมันก็สิ
เขาตีตัวละ 27,000 อ่ะ แล้วเฮาก็บ่ถึง 27,000 อ่ะ มันจะ 15,000 นึง
ส่ำเก่าอยู่ซั่น
เก่าเลย
ตีของข่อยก็ 27,000 ตัวอันของข่อยได้ตัวที่แรก
ได้
ตัวแม่มัน
ได้ตัวใหญ่บ่
ก็ได้แต่ตำหมู่เฮาได้นี่นะน้อยๆ โอ้ 14,000 นี่ 13,000 14,000 นี่
เออ ก็นั่นล่ะ
มันมาตีราคาเอาเดี๋ยวนี้ ของคุ้มตัวข่อยตัวละ 15,000 เด้
ตัวไหนตัวละ
ตีราคาให้กันเลยตัวละ 15,000 หันเอาเงินก็คือเอาเงินให้ 15,000 ข่อยได้เอาเงินแทนเขานั่น
โอ้
ข่อยก็ได้เลี้ยงคือเก่านั่น
แต่ว่าถ้าเขาอยากได้ตัวงามให้เขาตื้มเอา
เออ
เออ จังซี่พอฟังอยู่นี่
เขาว่าข่อยสิไปซื้อเอาดอก อยากได้ซื้อตัวใหญ่ข่อยสิเอาตัวใหญ่พะนะ
บ่ให้เขาซื้อเอา
เออ
บ่ให้เอาพัน
ให้ 5,000 15,000
15,000 โอเค
เอาไป หัวกูยังคือเก่า
บ่
ให้เขียวบ่เอาเลย
ฮะ
ให้เขียวบ่เอาเลย บ่ให้ผู้นี้เลื่อนเอา
คนมีปัญหามันก็เป็นจังซั่นล่ะ
ถ้าบ่มี บ่เกี่ยวกันหรอกครับเนาะ ถ้าเลี้ยงไปเรื่อยๆ มันก็ได้อยู่
3,000 แล้วว่าเติม มันอัน ให้เราเติม 3,500
เติมนำไผ
เติมนำเขาอื่น ตัวใหญ่อยู่เขาบ่เอา
มันจ่อย
จ่อย
ต้องตัวข่อยซื้อ 16,000 พุ้นดิ คืนเขา ไปซื้อมาเขาฮ้องเอา 16,000 เลย อันผู้ไปเอาเงินมา มันมีลูกกันวะ
มันสิมีลูกแล้ว
ห้องอัน ห้องแม่นั่นแหม ห้องแม่หนูแหม เออ มันมีลูกหนึ่งในหมู่นี่
มัน เอ้ย อัน โอ้ย ผู้มันสิเอามันก็เอาคือเก่าน่ะ ตัวน้อยมันก็เอา ผู้มันสิเอานั่นน่ะ ผู้มันสมัครใจเอานั่นแหม
แม่น แต่ที่เรียกมันก็บ่ได้แล้ว งัวหลวงเนาะ
นี่ เว้าง่ายๆ จังซี่ซะ ให้ข่อยเว้าซะความนี่
เอาครับ ว่าเลย
แม่นบ่
แม่น
คันเจ้าบ่มั่นใจ เจ้าบ่อยากได้
อย่าไปจกนำเพิ่นเนาะ
อย่าไปจกแหม
แม่น ให้
ได้ตัวใดก็ถือว่าวาสนาของส่ำนั้นแหม
ส่ำนั้นแหละ
แม่นบ่
เอามาย่อม
อันนั้นมันบ่ถือว่าอันเกมกีฬาเลย
บ่ บ่ บ่
เอ้ย อันสิไล่ปานนี้ เขาก็บอกเราตัวว่าสมัครใจบ่ ได้ตัวใดภูมิใจบ่ ภูมิใจจ้า เว้าหาที่แตกอีหยัง
ได้มาแล้วว่าภูมิใจดิ
ได้มาแล้วบ่เอาได้ตัวน้อยนี่
นั่น
เว้าหาแต่แตกหยังบัด
แม่นอยู่ครับ
บ่เอาให้ผู้อื่น
ค่ำๆ แม่งโคตรแตกเต็มหนองอยู่ไหม
ที่อันเอาสมุนไปถูเขียง
เขาเปิดแล้วดิ
สมุนเขาบ่แพงเลย
บ่
ตั้งดังให้ตลอด
เดี๋ยวสิไปอยู่ดอก
ฮุกได้ตลอด เขาบ่แพง ฮุกก๋วยเตี๋ยวรสชาติที่
เบิ่งงัวกัน งัวกัน งัว เอ้ย ไปตกปลาเลยมื้อนี้ พ่อบอกว่าให้มาเบิ่งงัว ยังก่อ แม่นยังว่าทำบุญ แล้วว่าบุญ เปลี่ยนกันไงครับ เราพักนำไหน เรามาหลายแล้ว ก็มันเน่าพักปอดมั้ง นั่นไหม คือนั่นเดี๋ยวคือบ่สอนนั่นไหม คืองาไผ่มันหลาย บ่ ฮือลงอีกไงเนาะ ฮือลงอีกประมาณ โอ้ย มีโครงการฮือมานี่พอดีเลยข้อยว่า ไงวะ เอ๊ะ ใส่รุ่นให้ปลาดุก โอ้ โอ้ รุ่นเขาขายอยู่ตลาดตัวนี้ มันกินมีเบ็ดเอาอะ
มันหลายอยู่
บ่ ได้ยินแม่หน่อยเว้าให้ฟังอยู่ ฮะ ได้ยินแม่หน่อยเว้าให้ฟังอยู่ เทิงแมงจับเต่า เทิงแมงดา เออ หลายๆ เจ้าว่า
เอาแค่แรกเห็น เอากอดปอดไปก่อนนะ
โอ้โห รอบนั้นพักผ่อนมันทะเนาเด้ โอ้โห ตาย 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 ตาย
ตาย
ล้ม ล้ม มา โอ้ น้ำมันตื้นดึงออกมาแล้ว เสียดายแต่ปลาขอมี ปีนี้ปลาขอ แต่ว่าอยู่หั่นก็บ่ทันบกเด้วะ อยู่หั่นล็อกกันไหม ล็อกทางดำไหม ฝั่งอัน ฝั่งที่ตะวันตกบกเอาเด้ แต่ว่าฝั่งเขาขุดใหม่บ่ทันบกว่ะ
เจ้าน้ำขุ่นเนาะ
เออ ขุ่น โอ้ ปลาข่อยกำลัง ปลาบักหลายเด้ ปลาค่อบักหลายเด้
ปลาหลายวะ
หลาย แต่ว่าบักหอยคันบ่มีแท้ละ ไปไล่ว่าข่อยว่า
เออ เอาด่างไปตั้ง เอาด่างลงอย่างนี้ เอาลงแช่ไว้เอา
หลาย หลาย หลายเลย มันน่าต้องเอาเหียสดไปตีว่ะ เอาเหียสดไปตก เขียดก็บ่ได้ไปมาไต่ตัวนี้ มีคือเก่าบ่บุนี่
เอาไปหมดแล้วครูให้ปลา
แล่นก็ไปก็มาเนาะ มันเอาตื้นซื่อนี่ บักหอยคันนี่คนเอามาปล่อยหือจั่งใดวะ เฮ็ดจั่งใด แต่ช่วงหน้าแล้งมันก็ยังบ่ตายเนาะ แปลกว่ะ นี่ มีแมงดาวะ เฮ้ย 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 พู้น ทางหลังแล้ว เออ หมดแล้ว หมดแล้ว เอานี่ มันออกบ่ล่ะนี่ เอาบ่ลงวะ แมงดา
บ่เข้าเลย
เหม็น
มื้อแรกแบบหลายเลย เครื่องปรุง
โอ้โห โอ้โห ยังอยู่ตัว ยังอยู่
หลายตัวอยู่
สิออก สิออกดิ สิออกพุ้นดิ
ต้องเฮ็ดหน้าฝายเนาะ
เออ
บัดที่เอาน้ำขวัญมาทีเดียวไหม
เออ
น้ำขวัญสิมาเดียวนี่
เออ แล้วเสื่อน เสื่อนพอดี
ทีเดียวเลย
โอ้ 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 บ่ขาด โอ้ มันหัวตัวนั้น หัวดากว่ะ
โอ้ย
ดอกดอก แม่งจะเตาบานเลยว่ะ มันสิออกอย่างเดียวเองนะ โอ้ ไหล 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 เอาจับใส่ไหม มันออกบ่นี่ เฮ้ย มันออกได้ดินี่ เฮ้ย มันออกได้ตัวนี้ เอ้า เฮ้ย แมงดาเสียว่ะ
ออกว่ะ
เออ เอา เอาไปตี ตีเสร็จเดี๋ยวกลัวแหลนน้ำหนัก มันกินอยู่ว่าตัวใหญ่ โอ้ บ่คอ เฮ้ย แม่นติอยู่นี่ โอ้ เดี๋ยวว่าอยู่ บ่ได้ออก นึกว่ามันออก มันหัวดากมันเด้ หัวดากมันไหม นี่ นี่สินี่ นี่มันหัวดากมันสินี่ เออ พาเอา คัดไว้ คัดไว้
ต้องไปไว้หนาเนาะ
แม่น โอ้ เอาไปเฮ้อๆ นี่ เจ้าไปเอาอันกอไผ่ออกดีๆ นี่ แต่บ่อยาก แต่บ่ลงน้ำหรอกวะ เจ้าพากันไหนวะ เจ้าได้ไปกึกตัดบ่อยู่บ่หม่องรอน ตู้ข่อยหม่องดันไว้เห็นไหม ผู้ใดไปตึกวะ ตัวเดียว กบบ่ทางไหนล่ะ เฮ้ย ใส่
เอาหน้าฝายเข้าหลายเลย
เอ้ย เอ้ย ขี้เดียด กูชิงลุกเลยวะ อ้าว อู้ โอ้ แมงกะเต่าอย่างหลายวะ
มีหลายตัว
หลายโตดิ เก็บบ่ดีๆ บ่พอได้ดิ ปลาไหลได้ไป ปลาไหล
โอ้ย ระบบไปอยู่ไสปลาไหล
บ่ตายเด้ ในฮู มันเป็นตมอยู่แม่นติซื่อนี่
ตอนนี้เอาลงมาหน้าฝายนี่
เข็ง เข็งไง เอ้า
ไปล้าง ไปล้างนิดนึง อันนี้ฝนมา
เฮ้ย อิหยังนี่ เฮ้ย ขี้หนู ไปละ
เดือน 10 วันที่ 1 ฝนยังสิมา
ที่ 1 อะ
มันก็เห็นสองสาม
แล้วก็กบสิโดนหนีเดี๋ยวมัน
ก็เห็นอยู่
สิง สิง ไป กบอะ โอ้ย ไม่เป็นไร ไปแล้ว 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 เอาก่อนนะ เอาก่อนนะ เดี๋ยวไปตีปลาไหล เดี๋ยวข่อยจะไปตกปลาดู
ขาวเลย
ขางนี่ นี่มันต้นแบบตัวตายนะ ตัวเป็น ย่น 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 ฟังกันนะ
เข้าใจอยู่มั้ย
เด้ นี่เราไปตีปลาดูมื้ออื่น
มีสองตัวเลย เอาไปเลย
ก็จะไปราศีให้ไปไสบ่มื้ออื่น ไปราศีจะไปแถวบ้านโคกนะ
สไลด์บ่
ให้แม่น เขาว่าเปลี่ยนแผน
อยู่คลองบ้านเป็นป่านะ
มีอยู่ดิ บ้านลิฟ้ามีคลองอยู่เดียวนี่ คลองคืออยู่ข้างทางดำ
อยู่อันเลยทุ่งนาอยู่อันบ้านอัน มันจอกมัน
มันเป็นฝายดิ หรือมันเป็นคลองจังซี่เลย
เป็นฝายเป็นคลอง
คลองไงวะ
คลองไงเนี่ย
คลองมันลิ้นฟ้า
หมอตัดใหม่
ปลาละเป็นหลายบ่เบิ่งส่ง
หลาย
คลองมันลิ้นฟ้าดิ
คลองดงเมืองจอก
คลองดงเมืองจอก ไกลแท้วะ บ่ไกลหรอกวะ ถ้ามันมีปลา
ไปโทรพวกมาเลย
ไปตั้งแต่แล้ว มัน
แล้วปลาคอนี่หลายเลย
ตัวน้อยโพดตัวนี้ ตีบ่ออก เฮ้ย นี่ นี่ โยนฟังเลย แจ๋ว เออ นี่ตัวนี้พอดี ขาดสัตว์ตัดชีวิต
เหมือนหน้าฝายบักหลายเลย
ตัวน้อยจังเดียว
ปลาไหลเหรอ
ตัวน้อยจังเดียว
ก็เหมือนเอาขึ้นมาเลย อันนี้คือพวกเขาปลา
ดูปลาคอ ดูตัวนั้นไปคุมเลย โอ้ ได้ปนอยู่ตัวนี้ จะเอาเบ็ดมาตก เอาเบ็ดมาตกหนึ่งแรง
โดนย่างดี แต่ว่ามีปลาเขา มันต้องเอาไปเอาไว้
ตับเอี้ย ตับไก่ เนี่ย คิง
ปลาไหล ตัดเครื่องเอาตัวถกเลย
ตัดเครื่องก็ได้ ตัวถกก็ได้ ตัวแลนเลยก็ได้
ตัวนี้อยู่
นั่นๆๆ เห็นแต่หัวน่ะ เลย ทีเด็ดเลย เออ นี่ตัวเงี้ยเลย นี่ นี่ ตัวเงี้ยเลย เอาบ่ดิ
บ่
บ่เอาดิ เอามา เอามา อ้า ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว
มันไปบ่ได้ ไปบ่ได้
มาถึงนี่แล้วมันบ่ไปดิ บ่ อยู่คิงมิงเลยเหรอ
อยู่
เวลาไปตำนั่นล่ะ
ด่างยิบไม่วะ เอามาลง
ปลาดุกตัว ดุกสองตัว ปลาเข็งสองตัว ปลาคอตัวหนึ่ง แมงดาตัวหนึ่ง